น้องข้าวปั้นนะครับผมและก็ของแอดใหม่คนทองนะครับได้กันตรงๆเลยนะครับมื้อนี้บ่ขอบอกว่าได้เท่าใดนะครับแอดใหม่ว่าของแอดใหม่นี่ประมาณสามชุดสามหม่องของแอดอีกนะครับผมพอดีมีบางหม่องก็ซื้อบ่ได้นะครับบางหม่องก็ซื้อได้นะครับผมก็เลยได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมื้อนี้รอลุ้นนำกันนะครับให้แอดใหม่เพิ่นว่าสิขอต่องวดนะครับให้ปู่มาบอกนะครับปู่ก็มาบอกคักบอกแน่นะครับบอกให้เอาเลขสี่ไปไว้ทั้งหน้าให้ทั้งหลังเหลือเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับโอ้โห FC นี่ได้กันแบบถ้าบ่อั้นนะครับผมได้กันเป็นล้านเลยนะครับผมเทิงมื้อเช้านะครับน้องน้องข้าวปั้นก็เขียนให้ตั้งแต่ต่องวดนะครับผมห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าอยู่ตลอดนะครับมื้อเช้านี่มาเขียนให้เจ็ดห้าตัวเดียวนะครับผมเอาสำหรับ FC ท่านใดที่โชคดีโชคหมานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับผมรับรองมื้ออื่นนี่แอดใหม่ไปเอาปู่องค์ดำมาแท้แน่นอนเพราะว่าแอดใหม่บนกับปู่ไว้ว่าถ้าจะถูกอ่าถ้าถูกเจ็ดห้าหรือว่าเจ็ดสี่แอดใหม่สิมนต์ปู่องค์ดำมาไว้บ้านแต่บ่ทันได้ฮู้ว่าสิเอาไว้ตรงใดนะครับผม อ่า FC ท่านใดที่อ๋อ FC อยากเข้ากลุ่มนะครับอยากเข้ากลุ่มให้แอดไลน์มาที่เบอร์โทรเดี๋ยวแอดจะบอกนะครับผมเดี๋ยวแอดจะบอกเบอร์โทรเสร็จแล้วเหรอดีใจไหมถูกเยอะไหม
เสร็จแล้ว เอาเยอะ
ถูกเยอะเหรอ
แม่น
แม่ได้เท่าไหร่แม่ได้เท่าไหร่แอบบอกหน่อย
ได้เยอะ
ได้เท่าไหร่
ได้เยอะ
เยอะเท่าไหน
เยอะมาก
เยอะมากเหรอแล้วปั้นได้เยอะไหมเหรอโอ้ดีใจครับแอดไม่จนได้ก้มกราบปู่เลยนะครับผมเพราะว่าปู่มาบอกโค้งสุดท้ายว่าให้เอาเลขสี่ไปไว้ทั้งหน้านะครับผม
มันแล้ว
น่าน่าสิบอกหลายกว่านั้นอยู่แต่แอดใหม่เพิ่นเพิ่นบ่เว้าคักนะครับผมเอาเลขสี่มาไว้ทั้งหน้ามันก็เลยเป็นสี่ห้าเจ็ด สี่เจ็ดห้านะครับผมแล้วก็น้องมาเขียนให้อีกน้องก็ปั้นก็เขียนย้ำให้อีกห้าเจ็ดนะครับแอดก็มาฝันได้อีกห้าเจ็ดนะครับผมอุ้ยเขาคักเขาแนงวันนี้ถ้าว่าถึงนะครับผมบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใดนะครับผมอ่ามื้อนี้ก็ดีใจนำครับผมดีใจนำอีหลีนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับผมเอาบางบางที่ได้นะครับผมบางมองได้เพราะว่าแอดได้อยู่ได้เต็มอยู่นะครับผมแอดได้เต็มนะครับผมเพราะว่าแอดมีมีหลายหม่องซื้อนะครับเราไม่ซื้อเยอะแต่เราจะเอาหลายจุดหลายที่นะครับเพราะว่าเขาซื้อหลายนะครับถ้าซื้อหม่องเดียวตุ้มเที่ยเดียวเลยย่านมันบ่ได้เงินนะครับก็เลย
เอา
ซื้อเป็นหม่องเป็นหม่องไว้
เอาน้ำให้มดแดงด้วย
นะครับผม เอฟ ซีบางท่านซื้อตั้งแต่
พ่อ พ่อ
แอดไม่บอกตองวันเลยครับครับว่าไง
ใครเอาน้ำให้มดแดงกิน
อ๋อเอาน้ำให้มดแดงกิน
ใช่
อ่ะฝากแชร์รัวๆด้วยนะครับผมขอพรบนว่าแล้วครับผม ปู่พุทธชงหรือว่าปู่องค์ขาวนะครับผม
ปู่องค์ดำไปเรียกปู่องค์ดำ
ขอเลข เริ่มแรกแอดมาปุ๊บแอดบ่ทันได้เข้าใจแอดมาขอเลขขอจังใดก็บ่ได้ขอจังใดก็บ่ถูกบัดที่นี้แอดเลยขอพรบนขอแอดได้ประสบความสำเร็จหมดทุกอย่างเลยนะครับผมเมื่อคืนนี้แอดก็เลยไปเบิ่งในคลิปแอดว่าบนถ้าเลขแอดไม่ถูกแอดสิเฮ็ดปู่องค์ดำเด้ปั้นด้วยมือเด้
ยอมแพ้
ปั้นเอาบ่
แต่ปั้นเอานี่แหละบ่เป็นบ่แม่นศิลป์
อืม
นี่ล่ะแอดแอดเกิดมาแอดบ่เคยเฮ็ดแล้วแอดสิเฮ็ดได้จั่งใดนะครับผม
ฟังเพลงฟังเพลงไปด้วย
แอดเหลือใจหลายแอดฝันมื้อวานฝันมื้อเช้าแอด
ฟังเพลงไปด้วยอ่ะ
แอดบ่แอดบ่แปลความฝันให้ฟังเพราะว่าแอด
โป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 
แอดฝันบ่ดีแอดฝันบ่ดีพันมีเลขนี่ล่ะแอดก็เลยบ่แอดก็เลยคิดแล้วคิดอีกก็เลยมาบ่นปู่อีกตอนเช้าว่าให้ให้ออกเจ็ดห้าเพราะเมื่อคืนนี่ฝันเห็นขี้เป็นแท่งเลยแท่งทอแขนนี่ล่ะแต่จับดึกถิ่ม
พ่อ
ดึกออกจากเฮียนน่ะดึกถิ่มดึกถิ่มดึกถิ่มจนหมดบ่เหลือจักก้อนขี้นะ
พ่อ พ่อ
ครับ
พ่อใครเห็นเลข
แต่นก แต่พันได้นกเป็ด
เห็นแล้วบ่เห็นอยู่ไหน
เห็นอยู่
เพิ่นเพิ่นเห็นคือสิเห็นเร็วแท้
ฝั่ง เห็นฝั่ง
เพิ่นเห็นอยู่ห้าเจ็ดเก้านะครับผม
ใครเห็นอยู่ทางนี้เดี๋ยวว่าหันได้ไป
แชร์รัวๆเลยนะครับผมท่านไหนแชร์ขอให้ถูกสามตัวตรงๆนะครับผมงวดหน้าขอให้ถูกต้อนรับปีใหม่สามตัวตรงๆฮะ
ใครเห็น อยู่ ห้ากับเก้า หกเก้าใครเห็นเป็นหกเก้า
อะไรนะ
ใครเห็นเป็นหกเก้าแบน
เอาเลยครับผมหกเก้าบัดที่นี่ก็เอาตองงวดแถวบันออกปุ๊บของเก่ายังไม่เคลียร์ของใหม่ปล่อยออกมาแล้วน้องข้าวปั้นนะครับผม
อันนี้หวยอะไรคะ
หวยอะไรลูก
หวยฮานอย
เฮ้อห้าน้อยเด้อครับเด้อบ่แม่นเลขใหญ่นะครับผมอย่าฟ้าวครับผมอย่าฟ้าวไปเอาดิ <laughs> อย่าฟ้าวไปดึงลอตเตอรี่เด้อครับเด้อมันสิหมดมันสิอั้นนะครับมาถามแอดใหม่ก่อนบัด
อ่ะ
เอาเลยเด้อบัดนี้นี่แม่นดีใจด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับผมถือหมดเฮียนเลยน้องข้าวปั้นก็ถือแอดก็ถือ
หันหน้าบ่
ไม่แล้ว
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
แอดใหม่ก็ถือนะครับสวัสดีครับคนท้องนะครับผม
ซีก่อน
พ่อสวัสดีพ่อไป
อีหลีนะครับผม ส่วนมากเป็นหยังเพิ่นก็บ่
ยังบ่
สวัสดีพ่อไป
เพิ่นบ่ค่อยอยากออกคลิปนะครับ
หมดแล้ว
สวัสดีท่านไหนสวัสดี
เพราะว่า ส่วนสิขอคลิปได้นะครับยากเติบเพราะว่า
ไม่ เลยผมเรียนช่างช่างกับตัวที่
เป็น
เอาเอาเอา
เรา
จั่งใดล่ะ
ให้ปู่เปิดให้
เพิ่นย้านบ่ถูกนะครับย้านบอกมาแล้วย้านบ่ถูกย้านจั่งใดล่ะความคิดจั่งใดเป็นหยังคือบ่อยากออกคลิปคิด
แอดก็
คิดว่า
บ่อยากออกก็ย้าน มันบ่ถูก <chuckles>
อ๋อ ย้านมันบ่ถูก
แม่น
เอาตรงๆเลยแอดใหม่นี่ตรงคักนะครับผม เพราะว่าคันคันบอกไปมันบ่ถูกเสียจั่งใดเพิ่นก็ถามแอดตลอดนะครับ แต่เพิ่นน่ะฝันแบบแม่นคักอีหลี ผู้ชายเนาะ ผู้ชายเอางูดึก ดึกงูใส่
แม่น ผู้ชายดึกงูใส่
ป๊า ด แล้วมีคืนหนึ่งผู้ชายเอาเลือดมาให้กะละมังหนึ่ง
อืม
แม่น
อา
อันนั้นประมาณบ่ บ่คืนสองก็คืนสามที่ว่า อั่น อั่น
หน่อย
ได้ฆ่าเอ็ดการ์บ่
เออ ฆ่า
ที่ว่าฆ่า
แทงแอดกะแทงผม
อืม นั่นล่ะ
เลือดเต็มตัวเลย
เลือดเต็มตัว พอเลือดเต็มตัวแล้วผู้ชายเพิ่นก็เลยถือเลือดมาให้กะละมังหนึ่งหั้นน่ะ
อา
แต่อาจจะได้ออกคลิปแล้ว เพราะว่ามันฝัน
ออกคลิป ออกออกหลายคลิปพร้อมที่ว่าเพิ่นเอาเลือดใส่กะละมังมาให้น่ะ
แม่น แม่น แม่นหั้นล่ะ เพิ่นเอามาใส่ มาให้
แต่แต่ก็เลยบ่ตีเลข แอดก็เลยบ่ตี ย้านเลขของแอดใหม่หลายตัว แต่งวดก่อนเพิ่นก็ได้แค่สามตัวเม็ดเดียว งวดนี้ก็ได้สามตัวชุดเดียว แต่ก็กันมาเจ็ดสามเนาะ
แม่น
กันเจ็ดสามย้านมันลดแต้ม ลอตเตอรี่นี่แอดใหม่เกือบถูกสามตัวเด้อครับผม แต่ แต่บ่ได้เงินดอก ไอ้เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ยของแอดใหม่นะ เจ็ดห้าเจ็ดหรือห้าเจ็ดห้านี่แหละเพิ่นไปซื้อไว้ เพิ่นว่าเลขหาบ คุยกันเมื่อเช้านี้ อ้ายๆเลขมันสิบ่หาบบ่ มันสิหาบตัวใด คุยกันอยู่นะครับ แต่ก็บ่อยากเพิ่ม แอดใหม่เพิ่นว่าบ่เพิ่มดอก มัน มันหลายตัว แต่รู้ แต่รู้ว่ามัน มันสิหาบ ที่แอด ที่แอดคุยมื้อเช้านี้
แม่น
โอ้ย เสียดายคัก งวดหน้า เอาลุ้นนำกัน บ่แน่มื้ออื่นนี่ล่ะ บ่แน่มื้อแลงนี่น้องข้าวปั้น เอ้ย อิหยังเกาะ แอดใหม่อาจจะฝัน
แม่น เพราะว่าสุดอั่น
ฝันแล้วไปไปซื้อไว้
งวดก่อนงวดก่อนก็ฝันต่องวดเนาะ
แม่ขอฝันอยู่ พอดีเลย
เลขออกปุ๊บเราก็ฝัน คันว่าฝันต่องวดแอดจะเอาคืนนั้นเลย
แม่น
แล้วก็เอามาเสี่ยง เสี่ยง คันว่าฝันดีแล้วก็สิเอามาลงคลิปอีกคือจั่งงวดนี้ล่ะ
อืม
งวดที่แล้วนี่ก็ฝันต่องวด แล้วก็เอา อั่น ไปซื้อมาแล้วก็เอามาเสี่ยง ก็ฝันดีมา ฝันดีมาประมาณหกเจ็ดคืนได้นะ ฝันดีน่ะ
อืม
โอ้
นี่ครับ
มาแล้ว
งวดนี้สงสัยสิได้กินกุ้งมังกรคือ
โอ้แม่ถือ
กุ้งมังกร
ว่า
<laughs> อ้าว แอดใหม่สิได้กินกุ้งมังกรแล้วนะครับ กุ้งแรปเตอร์
<laughs>
ไป ไปเอาเบิ่งสถิติมาให้เบิ่งนะครับผม
อืมกาไฟน่ะเอาไว้พู้น
เดี๋ยว ให้ดูสถิตินะครับผม
เขาอุ้มหอยขึ้นดู
เอ๊ะ สิตกเนาะ บ่มันสิมาแม่เดิน
ที่ไหนล่ะ ที่บ่เห็น
เอ้า เราไปไว้ไสเนาะ นี่นี่
อ่านะครับผม
ต้องนี่เล่นอยู่
ไหนไหนไหนโอ้ เลขที่ถูกนะ ป๊าด ไปเอามาดูซิของข้าวปั้นไหนไหนเลขถูกอยู่ไหน
อยู่นี่
อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
อยู่นี่เล่นไปถูก
อ่ะขอให้เอฟ ซีโชคดี ขอให้ เอฟ ซี ถูกกันอีกนะครับ ตอนเย็นขอให้ถูกอีกสามตัวนะครับ
ถูกต้อง
อ่ะ ให้แอดไม่ถือให้นะครับ เดี๋ยวแอดอธิบายฟังว่า
นั่งข้างล่างได้บ่
ฮะ
เดี๋ยวมันสิตก
อ่า นั่งข้างล่างก็ได้
นั่งข้างล่างก็ได้เด้อ
เดี๋ยวนะครับเด้อนะครับผม
เอาของไผก่อนของเขาปั้นบ่
อ่า ของใครก่อนก็ได้นะครับผม
ของเขาปั้นก็ของแม่ข้างหลัง
ได้เฮ็ดบุญใหญ่แล้วนะครับ
ว่า อยากเบิ่งป้ายทะเบียนรถใครบ่
สมกับเพิ่น ขอทะเบียนรถ
สมกับอันนี่ปู่องค์สีขาว
ผู้องค์ดำด้วยน่ะผู้องค์ดำ
ขอขอสิ่งใด ได้คมได้ อั่น สมความปรารถนา แต่ว่าขอเลขบ่ได้ เพราะว่าปู่บ่ให้
เออ แม่นเป็น
ปู่บ่ให้เลข
เพราะว่าได้มาน่ะ ขอเลขขอจั่งใดก็บ่ถูกเดะ
แม่น
ขอจั่งใดก็บ่ถูก แต่เวลามาบน
บนน่ะสมความปรารถนาทุกอย่าง
อา
แต่ว่าขอเลขปู่บ่ให้
แม่น ขอเลขปู่บ่ให้แต่ขอบนขอพรขอหยังนี่ได้สม
ปู่บ่ให้เลข
แต่โทรศัพท์ช็อตบึบ ๆ ๆ ๆ ก็ยังคืนเนาะ
แม่น
ว่าสิไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เดะ คุยกับแฟนใหม่ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์ร้างแล้วก็เลยว่าจั่งซี้ กลับคืน อ่า บัดทีนี้สิขอเบิ่งตัวเลขและแนวทาง เอาของแอดใหม่ก่อนก็ได้นะครับผม ของแอดใหม่ก่อนนะครับผม
มันอันนี้ถือ ถือสามแผ่นได้บ่
คนน้องกำลังโชคดีนะครับ เอา เอาใบเดียวเลยนะครับ
เห็นบ่
นี่นะครับผมสำหรับแนวทางของแอดใหม่โค้งสุดท้าย แอดใหม่เน้นให้คือห้าเจ็ดนะครับ เพราะว่าปู่มาบอกให้เอาสี่ไว้ด้านหน้าแม่นบ่
แม่น
อ่ะ
ปู่มาบอกคืนคืนสุดท้าย
แม่นบ่เนี่ย
มื้อคื มื้อคืนนี้แม่นเนาะแม่น
อ่ะแม่น
มื้อคืน ปู่ อั่น ปู่มาบอกว่า เปลี่ยนเลขสามตัว เอาเลขสี่มาไว้ข้างหน้า ปู่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
เอาสี่มาไว้หลักร้อย
แม่น เอาสี่มาไว้ข้างหน้า แต่ว่าสิเอิ้นหลักหยังแอด แอดบ่รู้จักเนาะแต่ว่า
อ่ะ
อั่น ปู่บอกว่าเอาสี่มาไว้ข้างหน้าเด้อ เพิ่นว่า
นี่ล่ะ เอฟ ซี ก็เลยได้กันหลาย เพราะว่าปกติเริ่มแรกเราเน้นแอดใหม่นี่เน้นเป็นสี่เจ็ด เพราะว่าฝันดี
จ้า
แต่ตัวเลขของแอดใหม่นี่ก็คือมีห้าเจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็
หาเจ็ดหนึ่ง
ห้าสี่นะครับ เลขชุดเดียวเม็ดเดียวนะครับผม มาที่นี่มาโค้งสุดท้ายปู่เพิ่นย้านลูกหลานบ่ได้ เริ่มแรก เริ่มแรกแอดใหม่ก็สิบ่ซื้อได้เด้ห้าเจ็ดนะ มานี่เพิ่นมาฝัน เพิ่นคุ้มแอดซื้อบาดที่นี่ คุ้มบ่พอแอดใหม่ก็ไปหาซื้อไว้อีก แต่เพิ่นก็ซื้อบ่หลายดอก ก็เพิ่น เพิ่นเป็นคนบ่ค่อยซื้อนะครับ น้องข้าวปั้นเห็นอยู่องค์ปู่พญานาคนะครับ
อืมข้างล่างบ่
องค์ปู่องค์ดำ
เห็น เห็นอยู่องค์ปู่พญานาค ห้าเจ็ดเก้า แล้วน้องบอกอีกว่าห้ามลืม
ว่าคอยเห็นอยู่ปู่องค์ด
เหรอ?
ปู่สีขาวลูก
ำคอยเห็นปู่องค์ดำคือกัน
อ๋อปู่องค์ดำเลยยังไม่ได้ไปเอามา